สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับพบกันอีกแล้วนะครับกับพรรธน์พลคนรากหญ้ายูทูบเบอร์สายลุยครับวันนี้ผมลุยมาถึงบ้านวังแดงอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเยี่ยมชมร้านลุงประเทืองอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ผมไม่ได้มาที่นี่ หลายวันแล้ว เป็นเดือนแล้วมั้งครับเนี่ยน่าจะเป็นเดือนแล้วแหละตั้งแต่ครั้งล่าสุดผมมารีวิวไอ้คันเจ้าแสนแปดนะมาดูกันนะครับว่ามันยังอยู่หรือเปล่านะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะพาไปดูวันนี้จะให้ดูว่าในร้านของลุงประเทืองเนี่ยมีอะไรเข้ามาใหม่ๆบ้างนะตามสายตาผมที่มองเข้าไปมันบอกรู้สึกว่ามันจะมีเข้ามาเยอะเต็มร้านเลยจนไม่แทบจะไม่มีที่จอดรถแต่เจ้าคันนี้ อิสกีคันนี้ขายไปแล้วรีวิวแล้วขายไปแล้วเขาจ่ายเงินสดเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะแต่ว่ารอเลิกรอยามออกอ่ะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูข้างในกันว่ามีอะไรกันบ้างครับทุกคนไปดูกันเลยครับ มาดูกันเลยนะครับทุกคน นี่เลยโอ้โหมานี่เต็มร้านเลย นี่โครงฮะเป็นโครงรถไถนาเดินตามนะ นี่โครงกระทิงแดง เอส สอง เอส เจ็ดสอง เค เอส เจ็ดสอง นะครับเนี่ย โครงกระทิงแดงนี่เฉพาะโครงนี่ก็รุ่งเพชรนะ รุ่งเพชรอันนี้แบบมีเกียร์แบบไม่มีเกียร์เครื่องนะ มาใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยจอดเป็นแถวเลยแล้วก็ล้อเหล็กก็มีนะครับล้อเหล็กใหม่นี่ล้อใหม่เลยลุงล้อใหม่หรือเปล่านะ
ล้อใหม่
ล้อใหม่เลยนะ
อยู่สี่คันสอง
โอ้ แล้วก็มีผ่าน C ด้วยครับเนี่ย
สี่สองพันสองพันแปด
นี่ผ่าน C ด้วยตาช้าง
ภาษีสีเดียวในสอง
ผ่าน C อ๋อ ซี เอ็ม ที ซี เอ็ม ที นะนี่ไอตัวนี้เท่าไหร่นะลุงเนี่ย
คันละสองหมื่นแปด
อันนี้สองหมื่นแปดนะครับดูใบใบยี่สิบสี่หรือเปล่า
ครับ
ใบยี่สิบสี่นะฮะใบยี่สิบสี่หกยี่สิบสี่คูณหกครับสองหมื่นแปด C ซี เอ็ม ที นี่ลูกปืนยังแน่นอยู่นะฮะ
พร้อมใช้เลย
ผมใช้ได้ทันทีฮะใส่ได้ตั้งแต่รุ่นเท่าไหร่นะสามสี่
เออสามสี่สามหก
สามหก สามสี่สามหกสี่ห้าเนาะ สี่เจ็ดก็ใส่ได้นะ แล้วก็มีเครื่องข้างในนู้นอีกแล้ว เดินดีๆถ้าเดินไม่ดีแล้วไปเตะเครื่องเยอะเลยนะเครื่องเยอะเต็มเลย <laughs> เอาไอ้ไอ้ไอ้คันนั้น แสนแปดจะไม่ขาย
ขาย
ขายแต่แต่ว่ายังไม่ขาย
ขายก็ได้
ขายก็ได้
อืม เอาไปดูเอาเอาเอา
ผมนึกว่าขายไปแล้ว
อืม
มีลูกค้าโทรมาถามผมบอกว่ามาขอซื้อแล้วป้าไม่ขายวัดตอน
อืมใช่
ตอนแรกลุงลุงจะไม่ขายป้าให้ขาย
อืม
มารอบนี้ป้าให้ขายลุงไม่ขาย
ขายแล้วขายแล้ว
แต่ตอนนี้จะขายแล้วใช่ไหมเห็นว่าทำนาอยู่เนี่ย
อืม อืม
นาใกล้เสร็จแล้วเนี่ย
ถ้าเสร็จแล้ว
แหมไม่ธรรมดานะบอกว่าจะรอให้ทำนาตัวเองเสร็จก่อนค่อยจะขายว่างั้น <laughs> แต่คันนี้แจ๋วเลยนะครับทุกคนนะแจ๋วไหมไปดูอีกสักครั้งหนึ่ง
เออดู
เพียงแต่ว่าไม่มีใบใบมีดด้านหน้าแค่นั้นเองนะ
อืม
เนี่ยเนี่ย
ดูจะได้
มันแน่นนะเนี่ยคนเนี่ยเคาะจนไปว่า แหม
มีโรตารี่
เนี่ยมันแน่นหลวมหมดเลยมีโรตารี่กับผานนะครับนี่หนึ่ง
ซี
หนึ่งแปดห้าใช่ไหม
อ่า
หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันนะแต่ถ้าถ้าใครจะเอาแบบใบด้านหน้าเพิ่มนะสั่งได้ฮะถ้าเพิ่มใบด้านหน้านี่อีกเท่าไหร่ลุง
เอออีกสองหมื่นกว่าบาท
อีกสองหมื่นกว่าบาทนะ ถ้าเพิ่มใบด้านหน้านี่อีกสองหมื่น
สองแสนเออจะเป็นสองแสน
ประมาณสองแสนสองแสนเอ็ดประมาณนี้เนาะ
อืมประมาณนี้
ประมาณนี้แหละ
อืมอันนั้น
เนี่ย
ปั่นตาช้าง
อ่าแต่ตัวปั่นในรถไอตัวจอบหมุนนี่เป็นตาช้างนะนี่ฮะตาช้างนี่
ไอ้นั่น
มั่นใจได้เลย
ฐานซี
นะ นี่ยังอยู่นะแต่ว่าแต่ขายนะขายไม่ใช่ไม่ขายนะลุงแกหวงไว้ทำนาเองก่อนตอนนี้ทำใกล้เสร็จแล้วเหลืออีกไม่กี่บิ้งเหมือนกัน แล้วมีรถอะไรเนี่ย นี่นี่รถ รถอะไรนะ รถ
แล้ว
รถรถลานมันเหมือนใครรถลานมัน
อืม เออรถรถตากข้าว
อ๋อรถตากข้าว
ตากข้าวตากมันเออ
อ๋อรถตากข้าวตากมัน
รถคนสำหรับคนตากข้าวตากมัน
อ๋อ อ๋อ เอาไว้ขับมัน
เออ
เอาเครื่องใส่เครื่องเครื่อง
ก็
เครื่องธรรมดานะเครื่องยันมาไอ้
ลากไปติดแกก็ไปเออได้
แปดแรงใส่ได้ไหม
ได้
เฉพาะแค่วิ่งลากมันได้เฉยนะ
เออวิ่งคนน่ะวิ่งคนเข้า
มันมันไม่ได้ทำงานหนักกันเนาะ
เออ
วิ่งคนข้าวคนมันในลานเนาะ
โอ้อย่างไว
เออ โห กระทะสแตนเลสด้วย ธรรมดาที่ไหนแล้วก็อะไรนะไอ้
<laughs>
ไทยแลนด์
เออ
ทำไมมันไม่มีกระบะมีแต่คัสซี
เออต่อมาใหม่
อ๋อต่อมาใหม่ๆ เอาไปต่อยอดได้นี่เท่าไหร่นะเนี่ย เท่าไหร่
หมื่นห้า
ห้าหมื่นห้า ร้อยคันนี้ผมลืมถามราคาอันนี้เท่าไหร่นะ
อันนี้หมื่นห้า
อันนี้หมื่นห้า
มันเป็นแหนบมันเป็นแหนบ
เอาเครื่อง อ๋อมันเป็นมันเป็นเหล็กแหนบ ไหนแหนบแหนบจะดูตรงไหนอ๋อ
นี่
นี่นี่นี่แหนบ
นี่
นี่นี่แหนบมันเป็นแหนบนะครับมันไม่ใช่
เอออันนี้ใช้เกียร์มันใช้ใช้โซ่
เออ อ๋อไอ้คันนี้หมื่นห้าอ๋อมันมีสองคัน
อันนี้ เออ มีสองคัน
อ๋อผมลืมผมไม่ได้ดูไอ้ตัวนี้เป็นแหนบ
เออ
แล้วมันเป็นใช้เกียร์เลยนะครับทุกคนนี่
เกียร์
มันใช้เฟืองท้ายเลยนี่
เออ
คันนี้ใช้เฟืองท้ายเลยอ๋อ
เออเกียร์
อันนี้หมื่นห้านะครับแล้วมีอีกคันหนึ่งคันโน้น
คันนั้นหมื่นเดียว
อ๋อคันนั้นหมื่นเดียวไอ้คันนี้ใช้โซ่นะ นี่เนี่ยคันนี้หมื่นเดียวครับใช้โซ่เห็นไหม นี่เนี่ยเกียร์สี่เกียร์และห้าเกียร์นี่แหละแต่ว่าใช้โซ่ใช้โซ่ล้อมากับเอ่อเพลามาขับเคลื่อนล้อ นะ อันนั้นก็ ยกเครื่องใส่แล้วก็วิ่งได้เลยแล้วก็เอาไอ้ตัว นี้พ่วงกับตัวลากมันได้เลยนะ เดี๋ยวก็มีอะไรนะอ่าล้อโอ้โหทำไมล้อมันสูงลงรถของรถไถหรือเปล่าหรือว่า
อ่าอ่าโลโลอิสไอโลอิสกีนะ
อ๋ออิซากิล้ออิซากิ
ล้อใหญ่
แล้วเนี่ยลอตเตอรี่ตัวเนี้ยของคันไหนน่ะ
ลอตเตอรี่ซื้อมาใหม่เอาออกขายไปด้วย
ของยี่ห้ออะไรเนี่ยซี
หมื่น หมื่นห้า
ซีป่ะ
ไม่ใช่เหรอยี่ห้ออะไรไม่รู้ของนอกอ่ะ
ของนอกอ๋อ อันนี้หมื่นห้านะ
อืม
นี่หมื่นห้านะครับ
หมื่นห้าใบดีอยู่
ใบดีอยู่เลยครับเนี่ย
อืม
ไปจอดยังไงเนี่ยใบมันดีแท้ไม่ได้ใช้ป่ะ
เออ เออเพิ่งเพิ่งเอามาเขาใช้ผ่านไง
อ๋อสงสัยส่วนมากจะใช้ผาน
อืม
ลอตเตอรี่ไม่ได้ใช้มันก็เลยจอดไว้ให้สนิมเกาะแกะนิดนึง ก็เลยดูฟันดูสภาพดีแล้วก็มีเครื่อง
ตรงนี้หมื่นหก
อันนี้หมื่นหกครับ ที เอฟ แอล เอ็ม
อืม
หนึ่งร้อยสิบห้าหรือว่าสิบ
อืมเออแล้ว
สิบเอ็ดแรงครึ่ง
เออเออ
นี่ ที เอฟ แอล เอ็ม นะฮะ
มีสองตัวสองตัว
สองอันนี้อันนี้หมื่นห้า
อืม
อันนี้เท่าไหร่ เอ๊ะ
อ๋ออันนี้หมื่นสาม
อ๋อไอ้นี้ตี
ร้อยสิบ
อ๋อไอ้นี้อีซูไอ้นี้เอ่อคูโบต้าร้อยสิบ
อืมสี่สองหมื่นสาม เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เรียยันมาตัวนี้ ไอ้ตัวนี้เท่าไหร่
แล้วนี่หมื่นหก
หมื่นหก อันนี้หมื่นหกแล้วตัวยันมามีหลายตัวฮะอยากรู้ราคาไหนคันไหนก็โทรมาสอบถามกันแล้วกันเดี๋ยวผมจะขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ที่หน้าจอตลอดนะฮะที่ร้านลุงเทืองแล้วนี่อะไรเนี่ยรถ
นี่นี่ อันนี้
อันนี้รถรถลากขุบตีขุบเนาะ
เออสีครบ
อ๋อ
หกพันห้า
อะ
หกพันห้า
หกพันห้าอ๋อ
ขุบถาดก็เรียกขุบถาด
อ๋อขุบถาด
พันห้า
หกพันห้านะครับอันนี้เอาไปใส่รถอะไรลุงรถไถหรือว่ารถ
เออแล้วไอ้ตามนี่
ไถนา อ๋อรถไถเดินตามก็ใส่ได้ลากไหวเนาะ
อืม
อ๋อ
หกพันห้า
หกพันห้านะแล้วอิซากิเนี่ยมาใหม่หรือเปล่าเนี่ยตอนนี้
เออสี่พันห้า
ฮะ
สี่หมื่นห้า
เออรู้ว่าสี่พันห้าไม่ถูกแท้สี่พันห้าก็ได้แต่ล้อสองล้อกันแล้ว <laughs> ลอตเตอรี่ยังไม่ได้เลย
เออ
เนี่ยอันนี้สี่หมื่นห้านะครับอิซากิคันนี้
เออ ตัวนี้มันมีผานมีโรตารี่หกหมื่น
อ๋อ ไอ้ตัวนี้หกหมื่น
เออมีผานโรตารี่
มันมีโรตารี่ด้วยแล้วก็มีผ่านด้วย
เออ
อืม แล้วไอ้นี่ผ่านคันไหนเนี่ย
ผานคันนู้นไง
อ๋อไอ้ผ่านไอ้สามสี่ไอ้คันนี้เป็นผ่านสามสี่นะ
สามสี่อ่ะ หกคาดหกก็มีดู
อ๋อ เยอะแยะครับทุกคน
เออ
อยากได้อุปกรณ์อะไรที่เกี่ยวกับการทำนาทำไร่ทำสวนเนี่ยมาดูได้เลย
เออตัวนี้เออนี่ตัวนี้
แล้วเนี่ยโรตารี่ตัวนี้
นี่ช้างเนี่ย
นี่ตาช้าง
อืมนี่จะช้าง
โอ้นี่มัน
นี่
ก็เลยปั่นปั่นมาใหม่ๆแล้วดินยังติดอยู่เลย
หมื่น เออหมื่นแปด
ยังใช้งานมา
อืมใช้งานมาพร้อมใช้
อ๋อ
หมื่นแปด
ก็คือ ขึ้นจากขึ้นจากนาเสร็จจากนาปุ๊บ
อืม
เงินขาดมือพอดี
<laughs>
อะไรมาฝากขายเลย
เออหมื่นแปด
หมื่นแปดละ
เครื่อง
เออ
เครื่องร้อยหกสิบแปดพัน
แปดพัน
อืม
โอ้เป็นเครื่องรุ่นเก่านะ
เครื่องใหญ่อืม
หม้อข้าวต้ม
น้ำต้มแปดพัน
เหมือน ของของนอกของญี่ปุ่นป่ะเนี่ย
อืม
แปดพันนะ อ่ะถ้าท่านใดที่ชมคลิปนี้อยู่นะเห็นอ่าที่ผมรีวิวไปว่าเอ๊ะผ่านไปผ่านมาที่ที่ผมเห็นที่ผมรีวิวแล้วเห็นอะ สนใจโทรศัพท์สอบถามหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยนะครับที่ลุงประเทืองนะครับที่ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ห้า เจ็ดนะครับแล้วผมจะขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ไว้ด้านล่างคลิปตลอดเลยนะครับสนใจสินค้าตัวไหนสอบถามได้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ